กินอาหารคลีน diet มาเกือบ2 เดือน3 เดือนกว่า
ใช่แต่ว่ากลับมาแล้วกลับมาเผลอเลยอีกแล้วเพราะว่ามันไม่ได้มีการเจ็บป่วยที่จะตายแล้วอะคือก่อนหน้านี้ย้อนไปประมาณ2 เดือนอะมันจะตาย มันจะตายเหมือนกับผีที่อยู่ตรงนั้นเจาะผีให้เจาะปากมาพูดไม่หยุดเลยค่ะตอนนี้ค่ะ เขาจะสัมภาษณ์ค่ะสำนักข่าวใหญ่อยู่ตรงนี้ค่ะคุณคุณจะมาน้องหนึ่งน้องแกะค่ะเอาซีนนี่ดอก มันยังไม่ตายแล้วเราก็ยังไม่ตายด้วยก็หันมากินคลีนเปลี่ยนความคิดว่าของกินที่จะกินให้ร่างกายอ่ะของอร่อยเท่ากับของดีเป็นของดีคือของที่ดีกับร่างกายอย่างเงี้ยค่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะเพราะให้ย้อนไป2 เดือนบอกเพิ่งบอกมันเกิดอะไรขึ้น
ก็คือไม่ได้บอกใครหรอกเพราะว่าเราอะ ไปออกรายการ Hollywood Game Night แล้วก็เหมือนกับเอี้ยวตัวอย่างเงี้ยแล้วก็แบบอุ๊ยอะไรมันดังกรึบอยู่ข้างในลำตัววะสักพักกลับมาบ้านอุ๊ย เดินไม่ได้เดินไม่ได้แปลว่าคือแค่เอานิ้วโป้งอะเท้าอะงัดขึ้นมาแค่เนี้ย1 เซนอะ คือล้าวไปทั้งตัวเลยอะ แล้วเราก็คิดว่าแบบเราไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตแบบนี้ได้แล้วไม่คิดว่าจะมีโอกาสมาเดินเหินได้แบบนี้ก็คงจะลาแล้วแก้วตาฉันจะไปก่อนนะฉันตายจ้าสวัสดีวงการบันเทิง
คิดว่าตัวเองเป็นอัมพาตเหรอ
ใช่จ้ะ ก็คือมันคืออาการนั้นเลยแต่พอไถตัวเองไปวินิจฉัยอะหมอเขาก็บอกว่าอ๋อ เข้าเครื่อง MRI ซึ่งเข้าเครื่อง MRI ก็ไม่ได้ด้วยเพราะว่าพุงอะมันใหญ่กว่าเครื่อง MRI จ้ะ ก็คือหมอจับพุงอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็จับเข่าแล้วก็ทำอย่างเงี้ย
ดันเข้าเหรอ
ดันอะ ดันเข้าอย่างเงี้ย
จะเข้าได้ไหมครับ
มึงพุงอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะแต่อุโมงค์ MRI อยู่แค่เนี้ยก็คือมันเกินอะอุบเท่าไหร่ก็ไม่ขึ้นอะกูเปลี่ยนโรงพยาบาล4โรงพยาบาลค่ะ
แล้วตอนเอาออกอ่ะเอาออกยังไง
เอาออกก็คือร้อนแบบเข้าได้แต่ร้อนไปทั้งหลังเลย
ชอบตรงที่บิวไม่สนใจผล MRI เลย
ใช่เมื่อไหร่ไม่หมด
ย้อนกลับไป MRI ผลออกมาคือ
ก็คือสี่โรงพยาบาลเหรอพี่
4โรงพยาบาล
เพราะว่าอะไรเพราะ
เขาไม่รับแม่ เข้าเครื่อง MRI ไม่ได้ค่ะมันใหญ่กว่าค่ะ
แล้วไป
ใช่
ที่โรงพยาบาลที่สี่เข้าได้เป็นไงบ้างครับผม
ก็ผลก็ออกมาว่าหมอนรอง กูเป็นอะไรนะคะกูลืมหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทมันมีหลายระดับมันมีทั้งอักเสบ ปลิ้นแล้วก็แตกแต่ของเราอ่ะ <laughs> ใช่แต่ของเราคืออาการหนักสุดคือแตกทับเส้นประสาทคือมันหนักมาก
โอ้โหสองต่อเลยเหรอ
ใช่หมอบอกว่ามันจะเป็น worst case ที่เราต้องผ่าตัดนะผ่าเลยไหมตอนนี้วินาทีนี้เพราะมันมึงจะตายมึงจะปวดอย่างนี้แหละแล้วเราก็คิดว่าอีดอกเอ้ยไม่ได้ถ้าเราตายขึ้นมาก็คือไม่ได้เราไม่ผ่าตัดเรากลัว เราก็เลยไม่ผ่าตัดแล้วก็ดื้อว่าหมอทำอะไรก็ได้ที่ไม่ต้องผ่าตัดไม่เอาก็เลยหมอให้เรากินยาก็เลยเอาโอเคมันจะมีหนทางสุดท้ายที่แบบว่ามันจะเป็นไปได้คือกินยาแล้วร่างกายของเราเนี่ยจะรักษาตัวเอง รับงานอีก บินไปต่างจังหวัดก็ไปทั้งวีลแชร์อย่างนั้นนะก็ไถไปอย่างนี้เลยค่ะ ก็คือจะไปประกวดจะไปพาราลิมปิกแล้วค่ะก็คืออยู่อย่างนี้ แล้วก็รู้สึกว่าระหว่างที่ใช้ชีวิตอ่ะ ก็เรากินเยอะมากแต่เรายังนั่งวีลแชร์อยู่ด้วยอันนี้จะเป็นการแบบ ทำร้ายร่างกายตัวเองเกินไปนะก็เลย กินแต่ของดีๆลองลดอาหารดูลองตั้งใจลดอาหารดูว่าเผื่อว่าถ้าร่างกายมันจะรักษาตัวเองได้ลองหาเป็นหนทางสุดท้ายก็คือเอาข้าวมาช้อนหนึ่งแล้วก็เอาไข่ต้มมาวางแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็ว่าวันนี้ลดอาหารมื้อแรกโอมากาเซ่อย่างเงี้ย อีดอกแล้วคนมาด่าทั้งโลกเลยอะมาด่าแบบว่าอย่างโง่ค่ะแบบนี้คือผิดค่ะลดแบบนี้ก็โยโย่กินแบบนี้คือชั่วร้ายมากมึงจะอ้วนกว่าเดิมตอนที่มึงโหยอะไรคือเราก็เอาความที่ทุกคนด่ามาศึกษาใหม่คนนู้นบอกวิธีนี้คนนี้บอกวิธีนี้ก็มากลั่นกรองให้เหมาะกับ ชีวิตเราทีนี้ก็เลยได้ก็คือว่าเราก็คุมอาหารอย่างถูกต้องและกินให้อิ่มแต่กินแค่2วันละ2มื้ออย่างเงี้ยแล้วก็ใช้ชีวิตแบบนี้มาตลอดอดทนอดกั้นช่วงเดือนแรกก็คือตะคริว แดกขาบ้างหรืออะไรบ้างแต่ว่าอาการปวดหลังอ่ะอาทิตย์แรกอ่ะจากที่มันปวดสุดๆอ่ะก็กลายเป็นว่าหุยมันหายไปได้ยังไงเริ่มดีขึ้น เริ่มดีขึ้นเริ่มดีขึ้นไปหาหมอหมอก็บอกว่าเฮ้ยเหมือนจะดีนะเพราะว่าการควบคุมอาหารของเรานี่แหละจนเรารู้สึกว่าถ้ามันดีกับตัวเองอย่างเงี้ยเราก็กินไปตลอดผิวพรรณหน้าตามันก็แบบว่ามันจะ คอที่เคยดำอ่ะ มันก็ไม่ดำจักแร้ที่เคยดำเหมือน แบบเจ้านางหลวงทิพย์ก็คือ ก็เลยหายออกไปอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าการที่หันมาดูแลตัวเองมันก็ดีเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ
ลดไปกี่โลอะคะ
ตอนที่ก่อนลดเนี่ย135ตอนนี้115ค่ะ
20 โล
20 โล
แล้วพี่บอลต้องแบบผ่าตัดอะไรไหมคะตอนที่เขาบอก
ที่ไปเอ็ก ครั้งนี้ไป check up ล่าสุดเป็นไงบ้างครับ
หมอบอกว่า bye bye มึงไม่ต้องมาแล้วเนอะ
จริงเหรอ
มันหายแล้วจ้า
ส่วนไอ้ที่มันก็สมานกันเองไอ้ที่มันแตก
ใช่ก็คือไอ้ส่วนที่มันแตกที่มันไปแฉลบโดนเส้นประสาทอ่ะมันเหมือนเราเหมือนเสี้ยวฟันเราที่มันแบบนึกออกป่ะเวลาเราปวดฟันมันจะมีแบบอีเศษฟันที่มันไปจิ๊กจิ๊กจิ๊กอย่างนั้นอ่ะไอ้จิ๊กจิ๊กพวกนั้นอ่ะมันหลุดออกมาเองงงเหมือนกันว่าตอนนี้มันอยู่ไหนมันอาจจะมา เป็นงาอยู่ตรงนี้หรือเปล่ามันก็ดีขึ้นน่ะก็รู้สึกว่าเวลาที่เราดูแลแล้วมันได้ผลจริงๆอ่ะอันนี้คือ หลุดออกไปจากกรรมเวรทั้งหมดที่เคยเป็นมา
คุณหมอมีบอกไหมว่าต้องงดท่ายากหรือว่างดกิจกรรมที่ผาดโผน
ถามเหมือนกันบอกคุณหมอขาหนูอ่ะถ้าหนูอ่ะมีโอกาสที่จะต้องแบบพบเจอกันเย่เย่อย่างเงี้ย หนูจะทำยังไง
อ่าอ่า
หมอก็บอกว่าอ๋อ ขอเป็น doggy แล้วกัน <laughs> doggy แบบไม่สั่นสะเทือนนะ
เออ
อย่าให้เขาสั่นสะเทือนให้เรา move ตัวไปหาเขาเองหนูก็แบบ
เออ
จินตนาการท่าแล้ว
จินตนาการว่าต้องอ๋อ move ไปหาเขาเองเหรออ๋อโอเค ก็เลย มึงแต่ตอนนี้กูยังไม่เจอเลยค่ะผู้ผอมก็ไม่มีผัวอ้วนก็ไม่มีผัวกูจะกลับไปแดกแล้วค่ะ
ซ้อมไว้ก่อนไงพี่ซ้อมไว้ก่อน
แต่เราต้องซ้อมก่อน
เขาถามเขาไม่ได้ถามมึงมึงทำไมเนี่ย
ต้องดีก่อน
แต่คิดว่ามันเป็นอุปสรรคในการใช้ชีวิตไหม
หมายถึงยังไงนะ
หลังจากที่แบบอาการเนี้ย
มึงต้องเคลียร์ประเด็นดี
<laughs> ยังไงนะ
อาการที่เป็นเนี่ยเป็นอุปสรรคกับการใช้ชีวิตไหม
เป็นอุปสรรคไหมครับต่อการทำงานหรืออะไร
กับการทำงานของเรา
ไม่ตอนที่มันปวดมากอ่ะเราไม่คิดเลยว่าเราจะมีโอกาสมายืนแบบนี้ แค่ก็อย่างที่บอกแค่เอาหัวแม่โป้งอ่ะยื้อเข้ามาหาตัวแค่1 เซนอ่ะมันล้าวเหมือนทั้งหมดของชีวิตเท่าที่เคยเจ็บมาเลยอ่ะ
ขออนุญาตคือตอนนั้นที่มันทำไม่ได้กลัวเรากลัวเดินไปอัมพาตเรากลัวตายเลยไหมครับ
ไม่เรากลัวเราต้องอยู่ที่เตียงนั้นอะไปตลอดกาลนานเทิน
อ่า
เราไม่เอาเรากลัวมากเรากลัวว่าเราจะเป็นภาระของคนอื่นๆงานการก็มันก็ไม่ต้องห่วงมันทำไม่ได้อยู่แล้ว
กลัวเป็นผัก อืม
จะรีวิวเตียงเหรอหรืออะไรมันก็ไม่ได้อะ
แล้วตอนนี้ก็ยังคือควบคุมอาหารอยู่เหมือนเดิม
อืม
ตอนนี้ก็คือกลับมากินแบบเละเทะบ้างแล้วจากที่แบบคือเครียดเลยแบบว่าแม่อย่าใส่น้ำตาลอย่าใส่น้ำตาลตอนนี้คือแม่ก็เริ่มแบบ ปรุงได้บ้างเติมพริกได้บ้างอะไรอย่างงี้ได้บ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ย
มันจะมีโอกาสกลับมาเป็นอีกไหม
หมอบอกมันเป็นได้ตลอดเป็นได้ทุกคนด้วยซ้ำเพราะว่าเหมือนกับมันเหมือนเวลาที่เราขดเหล็กอะเคยเห็นเหล็กป่ะที่มันงอกึ่งลงขึ้นลงมันก็เหมือนการเต้นของเรากึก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 อย่างเงี้ย มันไม่รู้จะไปเจอฟางเชือกสุดท้ายเมื่อไหร่
เออ
ไม่ออกค่ะ คือเราลดอย่างเดียวไม่ออกกำลังกายเลย
อาถามตรงนี้เลยเราอยากผอมไหม
ไม่ได้อยากผอมเหมือนเจนนี่
เท่าเจนนี่อย่างเงี้ย
ไม่ได้อยาก ตัวบางเหมือนดาวิกาแต่เรารู้สึกว่าเราอะอยากให้เรา ไม่เพละแล้วก็ไม่เหนื่อยที่จริงก็อยากจะลดให้ได้เหลือสัก110อะไรอย่างเงี้ยอยากรู้ว่าหน้าตัวเองจะเป็นยังไง
อืมแต่ตอนนี้ก็สวยแล้ว
แต่อยากน้ำหนักต่ำกว่า100
ก็ยังไม่อยากร้อยอะเพราะว่าเราอะเป็นโครงเดิมอะคือโครงหน้ายาวแล้วก็หน้าเหมือนรองเท้าแตะ คือถ้า หน้าตอบปุ๊บมันจะเหมือนสบู่ตากแดดบนโอ่งอะเคยเห็นไหมสบู่บางๆที่มันใช้แล้วมันงองออย่างเงี้ยมันจะเป็นมะม่วงอย่างเงี้ยกลัวไม่สวย
เอาตอนนี้คือสวยแล้ว
ใช่ค่ะทุกคน
ชอบสวยในฉบับนี้เนาะ
จริงจะเตง สาวๆก็ชอบนะไอ้เก้งเสียว น่ารักนะ
นี่สามารถมาหมุนได้นะ
เอออย่าแม่อย่าแม่อย่าบอกความสามารถพิเศษกับปิงปอง
หมุนมากับแม่ลูกมาหมุนกับแม่ จ้าขอบคุณนะคะพ่อขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ